สวัสดีนะพี่น้อง วันนี้จะพามาขึ้นต้นบักต้องเด้อจ้าเด้อ เฮ้ย นู่น ดกมากทุกคน เต็มต้นโต เยอะมาก อยู่บนหลังคา โอ้ จะขึ้นได้ไหมเนี่ย ดูดูโอ้ย ดกมาก ดกมาก เยอะมากทุกคน ลงมาทางนี้ก่อน โอ้โห ตามพื้นก็ร่วงหล่น เต็ม โอ้ว่าสิขึ้นบักตองเกือบก็บ่ได้ใส่ โอ้ยโอ้นอยู่ข้างบนหลังคา โอ้ย หมดปัญญาค่ะทุกคน ปีนอย่างเดียวค่ะ โอ้ย มาอยู่จุดนี้ ดูอยู่ ใต้ใบค่ะทุกคน แต่ลูกใหญ่ๆเท่ากำปั้นนะ เท่ากำปั้นเลย ดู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  บ้านนี้มีแต่ลูกมีแต่ของใหญ่ๆ ทางนี้ไม่ชัดเลย ดูทุกคนอยู่บนหลังคาเยอะมาก ดกมาก ไม่รู้จะถ่ายยังไงหมากต้อง อ่ะหมากต้องไม่พอทุกคน วืบ พอนั้นเห็นไหมน้อยๆหมากพร้าว บืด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  อ้าว หมากม่วง <laughs> โอ้ย ทำไงจะได้กินหมากต้องทุกคน ลูกใหญ่มาก ต้นนี้เป็น กะท้อนลูกใหญ่ๆแล้วก็เนื้อเยอะๆอะค่ะ หวานมากเลยนะคะต้นนี้ทุกคน อยู่ข้างหลัง บ้าน อยู่หลังโกดังค่ะ โกดัง <laughs> นี่ต้นเขาโอ้โห อยู่บนหลังคาโกดังอะค่ะเยอะมาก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 ทุกคน ค่ำนี้คงจะได้ยำกะท้อน เนาะเดี๋ยวจะเก็บกะท้อนไปยำนะคะทุกคน วันนี้ขออนุญาตขอตัวปีนต้นกะท้อนก่อนนะคะทุกคน จะได้เอาไปยำ บ๊ายบายค่ะ